อ่ะ พร้อมนะ มองเห็นไหมนี่ เปิดยัง ใครยังไม่เปิดโปรแกรม ครูบอกแล้วเวลาเปิดโปรแกรมให้คลิกขวาแล้วเลือก Run Administrator นะครับ ให้เป็น อะไรนะให้เป็นนิสัยไปเลย อ่ะไม่ต้องเปิดไฟล์อะไรขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรมใหม่มาเลย เดี๋ยวทำไปพร้อมกัน พร้อมไหม พร้อมไหม วันนั้นครูอธิบายนะครับ การใช้งานเบื้องต้นไปแล้วในเรื่องของโปรแกรม Sony Vegas นะครับ Pro 17 นะเวอร์ชันนี้คือ Pro 17 ในตอนที่2เนี่ยเมื่อวันนั้นพอดีครูติดภารกิจต้องไปหาภรรยาที่โรงพยาบาลก็เลย ให้เขาศึกษาเองจากอินเทอร์เน็ตไป แถบด้านล่างนะครับให้ทำการ ไปหาที่คอลัมน์ชื่อ Media Generator ครับ Media Generator เห็นไหม Media Generator ข้างหลังมองเห็นไหม กดไปที่ Media Generator จากนั้น ให้เราไปที่ Title and Text ครับ Title and Text จากนั้นวันนั้นครูให้เราใช้ข้อความที่เป็น template ในตัวโปรแกรมอยู่แล้วถูกไหม ใช่ไหม วันนี้จะใช้ข้อความที่เป็นค่า default นะ ใช้โปรแกรมที่เป็นค่า default ใช้ตัวอักษรที่เป็นค่า default ลากมันลงมาเลย นะครับลากลงมาปึ๊บ เห็นไหม เมื่อลากลงมาแล้วทำการเลือกคุม ตัว text และทำการเลือกฟอนต์ที่เราต้องการจำได้ไหมครับ เริ่มใหม่เลยก็ได้นะครับเหมือนจะทำไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ เลือกฟอนต์ที่เราชอบ นะครับเลือกฟอนต์ที่เราชอบแนะนำเอาเป็นภาษาอังกฤษ ในเครื่องเนี่ยมันมีฟอนต์อยู่นะครับเยอะแยะไปหมด ลองเลือกดู อ่ะครูขอฟอนต์นี้แล้วกัน ครูใส่ชื่อครูนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ โอเคได้ละ ครูได้แล้วนะฮะชื่อครู โอเคไหม ปรับตัวหนาตัวเอียงนะครับครูขอปรับตัวหนา นักเรียนครับ ตรง Video Media Generator นักเรียนมองเห็นไหม เห็นไหม ตรงด้านล่างที่มีคำว่า Shadow ก็คือเงาเราปรับเงานิดนึงฮะ เลือก Shadow Enable ด้วยนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น แล้วทำการเปลี่ยนสีเงา นะครับ ก็ขอเป็นสี ผมขอเป็นสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้า สีฟ้าแบบนี้ นึกออกไหมฮะจำได้ไหมเนี่ย ครั้งที่แล้วทำไปแล้วนิดนึงอ่ะ ตรง Shadow Offset X Y เห็นไหม เห็นไหมลูกตรงนี้ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับครูจะขอปรับเป็น 000 หมดเลย นะ Shadow X Y ตรงนี้ ปรับตามครูเลยนะครับ ขอปรับเป็น 0.00 ไปเลยครับ 0.00 จะได้แบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ เด็กๆ เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะครับ สังเกตที่ตัวข้อความเรานะครับ ไอ้เงาสีฟ้ามันจะกลับไปซ้อนอยู่ใน ตัวอักษรแบบทับกัน ซึ่งมันจะเป็นเหมือนมีออร่า มีออร่าไหม เนี่ยมองเห็นเป็นออร่าไหม ถ้าของเธอมันมองไม่เห็นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ ติ๊กที่ Shadow Enable นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ติ๊กเนี่ยตรงเนี้ย นะ เมื่อเราปรับ สบายใจแล้ว เราปรับเรียบร้อยแล้วให้กดปิดที่ Video Media Generator ตัวนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ถ้าปิดแล้วต้องการจะกลับมาแก้ไขให้กดอะไรครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะ เนี่ยถ้าจะกลับมาแก้ไขเหมือนเดิมเนี่ยก็ให้ไปที่ตรงนี้แล้วกดแก้ไขได้ตรงนี้ นะเผื่อเราอยากจะปรับฟอนต์ปรับขยายฟอนต์ อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือจะปรับสีก็แล้วแต่ โอเคไหม สังเกตถ้าเรากดที่ Video Media Generator เราสามารถเอาเมาส์เนี่ย มันเลื่อนข้อความในกรอบได้เลยนะครับเนี่ยเลื่อนเอาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ เอาคุณขอไว้ที่เดิมนะ โอเคไหม เลื่อนได้นะครับ ถ้าเรากด Space Bar ดู cursor นะครับ cursor มันวิ่งใช่ไหมครับ วิ่งไหม cursor เธอลองกด Space Bar วิ่งไหมครับ วิ่ง นะครับวิ่ง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ได้ใส่การกระทำให้กับมันเลย ใช่ไหม จากนั้น ทำอย่างไร ทำยังไง เราจะทำการ duplicate layer เพิ่ม ก็คือจะทำการก๊อปวัตถุตัวนี้ครับ เพิ่มอีกประมาณสัก2 track ละกัน เพราะว่าคอมไม่ได้แรงเอาแค่2 track พอ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างทำการ insert video track ขึ้นมาอีก1 track นะครับ ก็จะได้ video track ขึ้นมาอีก1 track เพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ย ได้ video track ขึ้นมา ได้ไหม ทำไปแล้วรอบนึงอ่ะ จากนั้นคลิกที่ตัววัตถุตัวนี้ทำการคลิกขวาก็ได้แล้วเลือกไปที่ Copy ครับ หรือ Ctrl C ก็ได้นะ เนี่ยคลิกขวาที่วัตถุแล้วก็เลือกไปที่ Copy Ctrl C ก็ได้ โอเคไหมครูทำการครูขอกดเป็นที่ Ctrl C นะครับคีย์จากนั้นคลิกที่ layer ที่เพิ่มมาใหม่ แล้วดึง cursor ตัวนี้ไปไว้ริมสุดเลย คลิกที่ cursor ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงไอ้ cursor ตัวนี้ไปไว้ริมสุดสายสุด จากนั้นกดไปที่ Ctrl V เมื่อกด Ctrl V จะขึ้นหน้าต่าง Page Option นะครับ แบบนี้ ให้กดโอเคได้เลย ก็จะได้วัตถุมาอีกหนึ่งอันได้มาแล้ว เห็นไหม ได้ไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้ให้เข้าใจว่ามันมีวัตถุ2ตัวซ้อนกัน ถ้าเราเอามาซ้อนกันแบบนี้ สังเกตที่จอครับ ตัวอักษรมันจะเด่นขึ้น ถ้าครูลากออกจาก cursor ดูนะ ตัวอักษรมันจะเป็นไงครับ จางลงใช่ไหมอันนี้คือเทคนิคของ Adobe นะฮะ เทคนิคของโปรแกรมกราฟิก ถ้าซ้อน layer เพิ่มจากวัตถุตัวเดิม มันจะทำให้วัตถุตัวนั้นเด่นขึ้น เห็นไหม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 เนี่ยครูอ่ะก็ให้เข้าใจว่ามันซ้อนกัน2อันทับกันอยู่ จากนั้นจะมีตุ่มที่เขียนว่า Event Pan Crop เห็นไหมครับ เห็น Event Pan Crop ไหม จะเป็นรูปรูปอะไรก็ไม่รู้ครูก็ไม่รู้มันคือรูปอะไร เขาเรียกว่ารูปอะไรไม่รู้ แต่ว่าถ้าเอามาไปชี้มันจะเขียนว่า Event Pan Crop นะ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกในที่นี้เราจะทำการกระทำให้กับ layer บนนะ อันนี้ไม่ได้ทำนะทำอันนี้ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บจะเด้งหน้าต่างวิดีโอ Event FX ขึ้นมาแบบนี้ เจอไหม เจอไหมครับนักเรียน เจอเนาะถ้าเจอนะครับ ให้เข้าใจว่าตรงเนี้ย ตรงไทม์ไลน์ตรงเนี้ย มันคือการกำหนดจุด ultimate จุดขึ้นมา คือกำหนดช่วงเวลา นึกออกไหมฮะกำหนดช่วงเวลาของการกระทำ เริ่มจาก1ไปสมมุติว่า1วิไปถึง5วิอย่างเงี้ย ถ้าเวลานับตั้งแต่1วิไปถึง5วิ ตอนระยะเวลาที่3วิต้องการให้ข้อความไปทางไหน อย่างเงี้ยฮะ ตอนมันถึง5วิ ต้องการให้ข้อความไปตรงไหนยกตัวอย่างเช่น ดูดีๆนะคุณจะทำให้ดู เฮ้ยดูก่อนนะจะทำให้ดูในไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีบอกใช่ไหมครับเนี่ยตั้งแต่0ไปถึง2วิ4วิใช่ไหมครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ2วิ1วิคือตรงไหนฮะ1วิคือตรงไหน1วิก็คือประมาณนี้1วิใช่ไหมถ้าตรงนี้มัน2วิ อ่ะดูนะ ผมจะทำการ ultimate จุดดูก่อนนะ ผมจะทำการ ultimate จุดไว้ก่อนนะครับตรง1วิตรงนี้นะตรงนี้ อ่ะขอ ultimate จุด1จุด เปิด และก็ ultimate จุดอีก1จุดตรง2วิ และก็ ultimate จุดอีก1จุดตรงประมาณสัก3วิ ตรง4วิ แล้วก็ประมาณตรง5วิ แล้วก็ตรง6วิ นึกออกไหมฮะ ไอความยาวของไทม์ไลน์นี้ เนี่ยของไทม์ไลน์เนี้ย จะกี่วิขึ้นอยู่กับตรงไทม์ไลน์ด้านนอกว่ามันมีกี่วิ ให้ดูนะครับตอนนี้ครูจุดไว้ประมาณหลายจุดนะครับ ถ้าเนี่ยตรงเนี้ย มันมีประมาณกี่วิเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ย มันมีประมาณ8วิ นึกออกไหมครับ เราลดได้ไหมล่ะเราก็ลดได้ครูก็ลากแค่ลาก มันลงลากกลับมา เนี่ยอ่ะลากลงมา เนี่ย ก็มันจะอยู่ที่ประมาณกี่วิครับ เนี่ยถ้าเราเอา cursor มาคลิกไว้ข้างหลังสุดอยู่ที่6วิ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปที่ Event Pan Crop ตรงนี้มันก็จะเป็น6วิเท่ากัน นึกออกไหมครับ หมายความว่า cursor วิ่งจาก1วิไปถึง6วิ และจาก1วิไปถึง6วิเนี่ยต้องการให้มันมีการกระทำอะไรกับข้อความนี้ เนี่ยเข้าใจง่ายๆไหม งั้นทำให้ดูนะครับ ครูจุดไว้ประมาณ1 2 3 4 5 6 จุดนะครับ ผมเอา cursor ตัวนี้วิ่งกลับไปที่จุดแรกจุดเริ่มต้นคือแบบนี้ถูกไหมครับ ถูกไหม ดูนะจุดที่2ครูเอา cursor มาวางปุ๊บแล้วจุดที่2ครูต้องการให้ข้อความผมเนี่ย มันลอยออกมานี่ นะ จุดที่3ครูต้องการให้ข้อความเข้าใจนะว่ามันมี2 layer ซ้อนกันเข้าใจนะฮะ มันเลยมีข้อความอยู่ข้างหลังกันหนึ่งผมต้องการให้มันวิ่ง วิ่งลงมาทางนี้ นี่จุดที่3นะ จุดที่4ครูต้องการให้มันทำอะไร ตรงนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่า cursor มันไม่อยู่ตรงนั้นเอาให้มันอยู่ เอาให้มันมาทางนี้นะมองไม่เห็นเลยเว้ย เอาไม่เป็นไรครับผมทำการกระทำของมันไปเรื่อยๆดูซิมันเกิดอะไรขึ้น โอเค แล้วผมปิดแล้วผมมาเริ่ม play ดูนะ ดูนะมันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ถามว่ามีการกระทำไหม มี ซึ่งมันเป็นการกำหนดจุดขึ้นมาเพื่อให้เกิดการกระทำบาง intro บางทีมันก็มีตัวอักษร เล็กใหญ่ตุบตับตุบตับตุบตับเต้นมั่งวิ่งปุ๊บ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  แล้วมันก็ประกอบกับดนตรีใช่ไหม มันก็ดูน่าสนใจเพราะมันขึ้นอยู่กับเรา create นะครับ อยากให้มันเร็วก็ได้ครับเราก็แค่ เลื่อนจุดเข้าไปมันก็จะเร็วขึ้นเนี่ย ครูเลื่อนจุดแรกนะดูนะการกระทำ เร็วไหม เร็วเลยตอนแรก ถ้าครูต้องการให้มันเร็วกว่านี้ล่ะ ก็ได้เนี่ยก็เลื่อนจุดเข้าไปอยากให้มันเร็วขนาดไหน แล้วก็ลองดู เร็วไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเราทำ intro เนี่ยเราควรจะมีเสียงดนตรีก่อนเอาเสียงดนตรีมาใส่ไว้ก่อน ใช่ไหมเอามาใส่เป็นข้างหลัง layer ล่างสุดแล้วก็ทำตัวอักษรให้มันเต้น ตามเสียงจังหวะดนตรีอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของ intro ช่องเราตรงนี้มันก็ จะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับอ้าวอันนี้ครูขอลบ ultimate จุด ขอลบจุดนะคลิกขวาผมก็เลือกไปที่ delete ครูเลือกไปที่ delete นะ ครูทำการลบจุดออกไปก่อนอันนี้อธิบายให้เข้าใจใครไม่เข้าใจตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้จะทำไม่ได้นะฮะ แล้วขอเลื่อน cursor ไปอยู่ที่จุดสุดท้ายแล้วทำการ restore restore ก็คือการทำให้ทุกอย่างกลับไปอยู่ที่เดิม ในจุดเริ่มต้น การ restore ในที่นี้ต้องดูจุดตรงนี้ด้วยนะครับดูตรงไทม์ไลน์ด้วยว่าเฮ้ย cursor อยู่ที่ไหน และต้องการให้กลับไปจุดเริ่มต้นในจุดไหน ทีนี้ตรงจุดเริ่มต้นผมต้องการขยายครับ ขยายตัวอักษร เนี่ย ขยายผมขอใหญ่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณสัก1 วิครึ่งแล้วกัน จุดขึ้นมาแล้วผมทำการตอนนี้ผมจุดมาใหม่นะ แล้วทำการ restore ฮะก็คือให้มันกลับไปอยู่ที่เดิม ลองลากดูนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิม ถ้าเราลอง play ดู ซุ่ม ซุ่มทีนี้ เราก็จะได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่แตกต่างขอเปลี่ยนสีครับ ขอเปลี่ยนสีข้อความเป็นสีดำ ใน layer แรก นี่ แล้วก็ ซุ่ม ซุ่มโอช้าไปไม่เอา ช้าไปขอมันช้าไปผมก็ขยับจุดครับ เข้าไปที่วิหนึ่งขยับจุดให้มันเร็วขึ้น โอเคมันก็โอเคนะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาทำให้ได้ถึงขั้นนี้ก่อน เอา ลงมือ ขอ stop คลิปนะฮะเดี๋ยวสอนต่อก็ อัดต่อ